จ๊ะเอ๋เอาพออะ ว้าว
แมวแมวแมว
เมียวน้องมาจากไหนลูกสองตัวเลย เมียวจ๋าลูกน้องมาจากไหน พี่เปียพี่เปียไม่ยุ่งน้องนะ
ไม่ร้อง
ไม่ยุ่งน้องนะคะ ไม่รู้มาจากไหนจ้าอู้สีสวยนะสามสี <laughs> ไม่ใช่สองสีแต่ว่าลายสวยมาก อ่ะพี่แดงพี่แดงหยุดหยุดหยุด
ไปเร็ว
เอาพวกเด็กๆออกไปก่อน อันนี้อันเนี้ย แม่จะเอาลูกๆออกมา เอามาลูกมา ว้ายผอมแหม่งเลย ผอมแหม่งเลยลูก ผอมแหม่งเลย น้องมาจากไหนลูกอุ้ยตัว เอ้ย นี่สีขาว มาลูกแม่จะช่วยนั่นแหละ อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะคะอ่ะน้องไปอยู่ฝ่ายนู้นก่อนลูก อุ้ยหาง อุ้ยพ่อหางเปอร์เซียนี่ หางเปอร์เซีย ไม่รู้มาจากไหนคะสองตัว โอ้ยน้องหลงทางแน่เลย ใช่ไหมลูก
ผมแบบร้อยอะ
น้องหลงทางเหรอ เอา น้องหลงทางเหรอลูก น้องคือน่ารักนะคะ น่าจะหลงทางมาหรือเปล่า โอ้ หาบ้านให้น้องดีกว่าเนาะ ใครอยากได้น้องเหมียวเหมียวมารับได้ที่ตลาดนัดคันดุลีนะคะ ไปไหนลูก น้องอยู่ในนี้ก่อนนะ น้องอยู่ในนี้ก่อนนะคะ น้องอยู่ในนี้ก่อนนะ น้องน่าจะหลงทางมาแหละ น้องอยู่น่ารักมากเลย น่ารักเหมียวเหมียวสีขาวนี่ ตัวนี้ก็น่ารักนี่ตัวนี้น่ารักมาก สีขาวก็น่ารัก น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหบิดขี้เกียจด้วย น่ารักจังเลย ไม่รู้มาจากไหนคะ น่ารักน่ารัก น่ารักมากมาย
ไป
โอเคค่ะ อย่าไปไหนนะคะลูก เดี๋ยวแม่หาบ้านใหม่ให้น้องนะคะ โอเค พี่ปอเปี๊ยะอย่ามายุ่งน้องนะคะ น่ารักน่ารัก มุดเข้าไปค่ะ โอเค อยู่ในนั้นเลยนะ อยู่ในนั้นนะ โอเค น่ารักจังเลยค่ะ น้องอยู่ในนั้นแหละลูก ไม่ต้องมา ไม่ต้องออกมานะคะ เดี๋ยวแม่จะดับร้านแล้วนะคะ น้องอยู่ในนั้นนะลูก อยู่ในนี้นะ แมวเหมียวน่ารัก สงสัยจะหลงทางมาจ้า อยู่ในนั้น อยู่ในนั้นก่อนนะคะ